เพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะครับ กับ ดิเรก Channel นะครับ ก็คุยเรื่องเดิมๆ เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้ก็แม่หน่อยก็เซอร์ไพรส์ทองให้อุ๋งอิ๋ง ให้บิวตี้ ขึ้นแล้วครับ ก็เซอร์ไพรส์ทองให้กับบิวตี้คนกางเต็นท์ให้อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ด้วยทอง 1 บาทนะ ด้วยทอง 1 บาท ก็นี่แหละความดีนะ ความดีของน้องบิวตี้นะ ตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้นะ น้องบิวตี้เขาก็กางเต็นท์กางอะไรให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะ ให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ความดีนะ ทำความดีเขาก็เห็นความดีนะ เขาก็เห็นความดี เขาก็เลยแม่หน่อยกับอุ๋งอิ๋งเขาก็คงคุยกันแล้วก็มอบทองให้น้องบิวตี้ 1 บาท เดี๋ยวนี้ 1 บาทก็ต้อง 40,000 กว่าบาท 40,000 แล้วนะครับ 40,000 กว่า สวัสดีครับ คุณเมย์ ขอบคุณมากนะครับ นั่น น้องบิวตี้เขาเห็นอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่วันแรกนะ ตั้งแต่กระเป๋าใบหนึ่งนะ ชุดเชิ้ตยังไม่มี สมัยก่อนนะ อุ๋งอิ๋งมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ยังไม่ทันมีอะไรเลยนะ น้องบิวตี้ก็รับอาสานะ จัดการเต็นท์จัดการอะไร ขอบคุณมากนะครับ คุณเมย์ สวัสดีครับ น้องเขาก็กางเต็นท์ให้อุ๋งอิ๋งนะ ก็ช่วยประคับประคองกันมา จนกระทั่งบัดนี้นะ น้องอุ๋งอิ๋งดังแล้วนะ พี่บิวตี้เขาก็ยังทำเหมือนเดิม กางเต็นท์ให้ตลอดนะ กางเต็นท์กางอะไรให้ตลอด ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน แล้วก็คงต่อๆ ไปด้วยนะ พูดก็พูดเถอะอุ๋งอิ๋งมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ เปรียบเสมือนสมัยก่อนนะคนจีนมาประเทศไทยนะเสื่อผืนหมอนใบนะ เสื่อผืนหมอนใบอุ๋งอิ๋งก็มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ แบบเดียวกันเลยนะ กระเป๋าใบหนึ่งนะ พ่อแม่มาช่วยกันนะ มาช่วยกันดูแล จนกระทั่งบัดนี้นะอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามีชื่อมีเสียง นะ ก็ไม่ลืมบุญคุณของคนนะ คุณก็ดูสิเนี่ยเห็นไหม น้องบิวตี้เขากางเต็นท์อุ๋งอิ๋งเขาก็มีน้ำใจแม่หน่อยก็มีน้ำใจนี่ นะ ซื้อทองมอบให้กับ พี่บิวตี้เราก็เรียกพี่นะเขาเป็นพี่อุ๋งอิ๋งอ่ะ อุ๋งอิ๋งเขา มาอยู่น้องพี่บิวตี้เขาก็ ทำตัว นะ กางเต็นท์ให้ อะไรให้ยกข้าวยกของก็ช่วยกันช่วยกัน พี่บิวตี้เขาก็บอกอ่ะตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ มีงานมีการแสดงทุกวันนะ ก็พาให้คนในวงนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนก็มีงานมีการทำไปด้วย นะ ดูนี่ นะน้ำใจของคนเราเห็นไหมเขาเห็นน้ำใจที่ว่าพี่บิวตี้ นะ ปฏิบัติตัวกับน้องอุ๋งอิ๋งยังไง แม่หน่อยอุ๋งอิ๋งทุกคนเขามองเห็นนะแม่หน่อยเขาก็เลยจัดการเซอร์ไพรส์ทองไปสัก1 บาทนะ มากน้อยเราไม่ว่ากันนะครับนี่คือน้ำใจจะให้ไม่ให้ครับพี่บิวตี้เขาก็ไม่ได้ ว่าอะไรหรอกนะเขาก็จะทำตัวแบบเดิมนะ แต่คราวนี้คนเราอะ มองเห็นความดีมองเห็นการมีน้ำใจของพี่บิวตี้ นะเขาก็เลยซื้อทองไปให้ทีแรกก็ พี่บิวตี้ก็ไม่ได้ให้มาสัมภาษณ์อะไรหรอกครับ นะ ทำไปทำมาก็อดไม่ได้ก็ คนในวงก็ไปสัมภาษณ์นะ ผมก็มาดูข่าวทีหลังนะว่า นี่คนในวงเขาก็มีน้ำใจกันนะ ก็ปฏิบัติตัวยังไงนะ มองเห็นก็มองเห็น และน้ำใจของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนรู้หมดเลยนะครับคนในวงเนี่ยครับ ขอขอบคุณมากนะครับคุณเมย์นะครับ ขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์แวะเข้ามานะมาเป็นกำลังใจให้กับ ดิเรก Channel นะ ช่องเล็กๆนะผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะนะ ชั่วโมงบินก็ยังน้อยอยู่นะก็มีติดตามก็เรื่องเดียวนี่แหละนะครับคุณเมย์ก็ติดตามแต่น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้ทำคลิปอื่นเลยนะ ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอดนะ ก็เมื่อ 2-3 วันก็ที่ข่าวมาแซะน้องอุ๋งอิ๋งก็ เลยพูดไปบ้างแล้วนะพูดไปบ้างแล้ว แต่นี่ก็ยังได้ยินที่ว่า แค่ หนังคายอ้อแค่บวงสรวงแค่เริ่มจะถ่ายทำแค่นั้นแหละเอาแซะเขาอีกแล้ว มีคนแซะเขาอีกแล้ว แอร์น้อย จันทวงศาหรือจันวงศาเหรอ สวัสดีนะครับ น้องแอร์สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่แวะเข้ามานะ ที่แวะเข้ามานะ ก็คายอ้อก็เพิ่งบวงสรวงไป ก็เอาซะแล้ว ช่องอื่นเขาก็ขึ้นพาดหัวเลยแซะแรงอีกแล้วดูสิ เขาแซะอะไรรู้ไหมเขาว่า ไม่มีดารา ดังเลยไม่มีดาราใหญ่เลย ครับคุณเมย์สู้ๆครับนี่แหละน้ำใจนะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ <laughs> ผมก็สู้นะ ผมก็จะสู้ต่อไป คือว่า บอสโจเขาก็ เอาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการหมอลำแล้วก็คนรู้จักมาเข้าฉากหนังคายอ้อ ก็ไม่ได้ไปเชิญนักแสดงใหญ่โตอะไรเบอร์หนึ่งเบอร์สองของประเทศหรือว่าของอะไร นะเขาเอาแบบพื้นๆบ้านๆเราเนี่ยแหละในวงการหมอลำนี่แหละแล้วก็มาสร้างเรื่องแบบชีวิตจริงนะ ดำเนินไปนะครับ คุณเมย์ก็ทักน้องแอร์นะครับสวัสดีจ้าน้องแอร์ จากพี่เมย์นะครับ ก็คิดโดยเอง ก็เอา วงหมอลำมาด้วยกันนี่แหละมาแสดงคนนู้นคนนี้เพื่อนฝูงตลกหรือว่าอะไรเนี่ยก็มาแสดงกัน คับคั่งเลยแทบจะไม่มีที่ยืนเลย นะ เยอะจริงๆนะเพื่อนฝูงบอสโจเนี่ยเยอะจริงๆนะ โอ้ ยังว่าแหละบอสโจนี่ทำให้วงการหมอลำนี่ก็ มีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันก็ไปมาหาสู่กันตลอดนะครับ เราก็พลอยได้เห็นว่าชื่นใจด้วยนะ ชื่นใจด้วย ว่าวงการหมอลำก็กลมเกลียวรักใคร่กันนะ รักใคร่กลมเกลียวกันเสียงชัดไหมครับคุณเมย์ เสียงชัดไหมเสียงแตกซ่าซ่านหรือว่าแหลมอะไรเปล่าครับ เมื่อวานก็เลยจัดไปอีกทีหนึ่งชัดนะครับขอบคุณมากนะครับ อย่างน้องอุ๋งอิงเราดูพฤติกรรมเห็นไหม การวางตัวการพูดการจานะ แล้วอย่างนี้แล้ว มาแซะมาว่ามาตำหนิได้ลงคอเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ คนเรา นะ ไอ้คนจะแซะจะว่านะอะไรมันก็ว่าได้นะฮะ กินข้าวเผ็ดหน่อยเขาก็ว่าคนมันไม่ชอบอ่ะใช่ไหม รู้ป่ะเขาติยังไงถ้ากินข้าวเผ็ดเนี่ยกินน้ำพริกเผ็ดเนี่ย ถ้าเขาจะตินะเขาก็บอกว่าโอ้ย รู้ว่าเผ็ดยังกินอีกนะเขาก็ว่าอย่างนั้น เด็กเผ็ดยังไม่กินเด็กยังรู้นะคนเรามันจะติมันก็ต้องติได้ตลอดใช่ไหม ไอ้คน ยังว่าเลยมันว่างมากหรือยังไงไม่รู้ อย่างเนี้ยถ่ายอ้อยังไม่ทันอะไรไม่ทันถ่ายทำเลยว่ากระทบกระเทียบเปรียบเปยนะ เขาไม่ต้องการ ดาราใหญ่ๆหรอกเบอร์ต้นๆหรอกเขาเอานี่แหละแล้วก็มาดู ผลงานนะมาดูผลงานการแสดงของพี่ๆน้องๆวงการหมอลำ นะครับว่า จะเป็นยังไงนะฝีไม้ลายมือ การถ่ายทำการบล็อกเรื่องนะพล็อตเรื่องนะว่ามันจะเป็นยังไงขอบคุณมากนะครับยืนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็คุยกันเรื่อยๆนะ โดยที่ว่าเราไม่ไปจับประเด็นบางครั้งมันก็เป็นอะไรที่ว่าน่ารำคาญในพวกมาแซะมาอะไรนะครับ มันน่ารำคาญมันเป็นอะไรที่ รกลูกหูลูกตาก็แบบน้องอุ๋งอิงพูดละมันผ่านไปไม่รู้ไม่เห็นมันก็ ผ่านไปได้นะ แต่บางครั้ง FC มันอดไม่ได้มันเห็นแล้วมันขัดลูกหูลูกตา มันก็อดว่ากันไม่ได้นิดหน่อยก็ยังต้องไปเอาซะหน่อยนะตอบแทนบุญคุณที่มาแซะนะ ก็ ลอกกลับไปซะหน่อยนะมากน้อยอะไรก็ว่ากันไปนะ จะถล่มมากถล่มน้อยปิด ช่องหนีหรือยังไงเราก็ไม่รู้ <laughs> นะเราชื่นชมคนที่เรา ชอบสินะคนที่เราชอบเราก็ชื่นชมนะ เราไปชอบใครเราก็ไปดูคนนั้นเราไปชื่นชมคนนั้นนะ ฝั่งนี้ฝั่งสาวน้อยนี่ก็มีคนเขาชอบอยู่นะเขาก็ดูกันอยู่เรื่อยๆนะเขาก็ติดตามกันอยู่เรื่อยๆขอบคุณมากนะครับหัวใจบวกๆกับน้ำนะครับคุณเมย์ขอบคุณมากนะครับ คนเราอ่ะทำดีมันก็ได้ดี ว่างไม่ได้ว่างอุ๋งอิ๋งก็ไปทำบุญทำทานนะไปทำบุญนะ ไปแจกข้าวมั่งให้คนหน้าเซเว่นมาทุกคนรู้หมดนะอุ๋งอิ๋งทำตัวยังไงทุกคนรู้หมดเพราะเขาเห็นทุกวันนะเขาเห็นทุกวันเขาถึงได้เอ็นดูล่ะ สวัสดีครับที่อยู่ข้างบนนะครับ20 วันดวงใจนะครับ23 ล้านดวงใจนะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับที่อุตส่าห์แวะเข้ามาทักมาทายกันได้มานำเสนอกันได้นะครับ มาตั้งหัวข้อคุยกันได้นะกับอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะเราถือว่าคนในครอบครัวของเรานะครับสำหรับ แบรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานี่นะ คุยได้ทุกคนเราไม่เคยรังเกียจเดียดฉันใครจะเข้าใหม่เข้าเก่านะ อยู่ใหม่อยู่เก่ากับแบรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เรานับถือหมดทุกคนนะ เรารักเราใคร่เราก็ส่งเสริมเพราะเรายังไงเราก็ต้อง ดูทั้งวงนะเราก็ต้องดูทั้งวงนะ เราก็ต้องดูทั้งวง เพราะว่า เรา ซื้อบัตรเข้าไปดูแล้ว มันก็ต้องดูกันทั้งวงนะ คุณเมย์ก็สวัสดีพลังเงียบที่อยู่ข้างบนด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ อุตส่าห์แวะเข้ามา แวะเข้ามา ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะครับพวกแซะพวกอะไรนะ่ะมือก่อนโหดๆเยอะนะ พวกโหดๆเยอะว่าจิกเลยแหละสมัยก่อนนะ ตอนอุ๋งอิงเข้ามาใหม่ๆนี่จิกกันไม่ให้เด็กไม่ให้ผุดให้เกิดเลยแหละพูดกันนะ พูดแรงๆเลยสมัยก่อนนะ แต่ผมไม่ได้เข้าไปดูเพราะผมมันเพิ่งทำใหม่ๆผมก็ไม่รู้ ว่าการติดตามเขามันเป็นยังไงนะ มาหลังๆนี่ถึงได้รู้หรอกว่า คนนู้นคนนี้พูดแรงไม่แรงอะไรแบบไหนช่องไหนพูดแซะพูดอะไรหรือว่าใครคอมเมนต์ยังไงอ่ะ เราก็เพิ่งมารู้ทีหลังนี่นะ เราก็เริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะกับการกระทำของคนเรานะ เป็นชุมเลยเมื่อก่อนนะโอ้โหแซะว่าซะจนโอ้โห เด็กแทบจะเสียคนเลยพูดง่ายๆนะ เมื่อก่อนนะ มันพูดกันว่ากันนะ โอ้โหแรงมากถ้า FC เก่าๆที่ว่านั่นก็คงจะรู้ คงจะได้ยินมามั่งแหละนะที่ว่าอุ๋งอิงว่าอย่างงู้นอย่างงี้นะ ว่าแรง เรามันไม่ค่อยรู้มารู้ทีหลังนี่เราก็ ไม่ทันได้ ไปว่าอะไรไม่ทันได้ฟาดกันนะไม่ทันได้ฟาดกันพูดง่ายๆนะ ต่อไปนี่ก็ เราเป็นรั้วเราเป็นรั้วนะ เปรียบเสมือนรั้วของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ ผมเนี่ยเป็นหนามเล็กๆนะ หนามเล็กๆใครจะเข้ามา มีดีมีร้ายก็สะกิดข่วนสักนิดนึงนะ ให้เตือนสติให้รู้หน่อยว่านี่นะ จะมาว่าหรือมาคอมเมนต์อะไรก็ขอให้ดูๆกันหน่อยนะ รอบนอกมีสายควาดเยอะเลยนะสำหรับ ใครที่ว่าจะมา แซะมาอะไรว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยสายนอกเนี่ยเขาเตรียมพร้อมหมดแล้วแต่เดี๋ยวนี้มันซาไปแล้ว นะแต่ไม่รู้ว่าจะฮึดขึ้นมาอีกตอนไหนไม่รู้นะ พวกผีเฒ่าพวกนี้เยอะนะ รวมหัวกันเลยนะว่านี่โอ้โห แสบเลยขนาด พวกกันไปถล่มกันจนโอ้โหปิดช่องหนีมั่งก็มีบางคนนะ เราไม่อยากทำอย่างนั้นนะเราไม่อยากไปว่าใครนะ เราอยากจะคุยกันแบบสบายๆแบบว่าพี่ๆน้องๆคุยกันว่าเป็นยังไงมั่งตอนนี้อุ๋งอิ๋งเป็นยังไงมั่งนะวันนี้แต่งชุดสีอะไรนะ ทำอะไรมั่ง วันนี้นะ กินข้าวกินปลาอะไรมั่ง แล้วก็ยังมีอีกนะข่าวที่ว่าผู้แฝงตัวเข้าไปอยู่ใน มาเพื่อหาผลประโยชน์ยังมีอยู่ไม่น่าเชื่อนะ ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะผู้แฝงตัวจนเขา โพสต์เพิร์ดว่าแล้วว่าโอ้โหช่องเชิงก็ไม่ทำติดตามตลอด มันเป็นอะไรที่ว่า มันคิดง่ายไปว่าเกาะเขาหากินกับเขาอย่างเงี้ยมันไอ้ แฝงตัวไป ดูดเลือดเขาเลือดยังไงอะนะมันแรงง่ายไปหรือเปล่าไม่รู้นะ เราก็ไม่รู้นะความคิดความอ่านของคนเรานะ เพราะว่า คนแฝงหาผลประโยชน์มันเยอะเลยเข้าไปนั่นน่ะ งวดที่แล้วก็โอ้โห ก็หึมไปทิ้งแล้วนะงวดที่แล้วก็ นะ วันนี้ก็กะว่าจะคุยกันหน่อยนิดๆหน่อยๆนะ สักครึ่งชั่วโมงนะครับคุณเมย์วันนี้ขอสักครึ่งชั่วโมง เพียงแต่ว่าพอได้ส่ง งานกับเขาหน่อยนะ แบตมันก็ชักจะเหลือน้อยเหลืออะไรเนี่ย นะ พอได้ส่ง งานเขาหน่อยวันนี้ก็ขอสักครึ่งชั่วโมง เพราะว่าต่อไปผมจะทำแบบว่า ไม่เว้นวันนะครับคุณเมย์ต่อไปผมจะไม่เว้นวันก็มากน้อยอะไรก็กะว่าจะทำส่งงานเขาตลอดนะครับ นะกะว่าจะทำส่งงานเขาตลอดเรื่อยๆแล้วก็ลงคลิปช็อตมั่งนะ แต่ว่าเพราะว่า เมื่อคืนดำก็ไปบ้านมาก็ลืมสายชาร์จสายอะไรมันก็เลย ไม่ได้ชาร์จ ครับขอบคุณมากนะครับคุณเมย์ เรายังว่าแหละมันไม่พร้อมวันนี้นะ แบตมันก็เหลือน้อยเต็มทีจะ ให้มันถึงสักครึ่งชั่วโมงมันจะถึงหรือเปล่าไม่รู้ดิก็จะส่งงานก่อน หรือยังไงเพียงแต่ถ้าส่งงานได้ถึงไม่ถึงก็เราก็พอส่งได้ ครับขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้ตลอดก็มีนี่แหละ คุณเมย์ก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะทั้ง ไลฟ์สดหรือว่าคลิปครับกำลังใจที่คุณเมย์มาเม้มมาอะไร นะมาคอมเมนต์ ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่ว่ามีน้ำใจนะ เราก็จะ นี่แหละมันก็ มีกันอยู่แค่นี้แหละไม่มีใครแล้ว <laughs> นะครับคุณเมย์ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละไม่มีใครแล้ว นะ ก็ผมก็ดีใจที่ว่า มีกำลังใจขึ้นทำงานขึ้นนะผมก็จะพยายามทำให้ทุกวันทุกวันนะ ทำงาน ส่ง PU เขาให้ได้ทุกวันทุกวันเพราะว่าวันนี้มันไม่พร้อมนะครับFC ที่อยู่ด้านบนด้วยวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เขาจะเอาสายชาร์จมาให้หรือเปล่านะ ก็ยังไงก็ขอให้ดันได้สักครึ่งชั่วโมงก็ จะถึงบ่าวนี้มันก็รีเต็มทีแล้ว นะผมก็กลัวมันตกเหมือนกันแหละ นะ เพราะว่า จะพูดยาวไปเดี๋ยวมันก็ตกเลยนะ เพราะแบตมันก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะ ขอบคุณกำลังใจมากเลยนะครับ คุณเมย์ที่มาเป็นกำลังใจให้ตลอด ผมไม่มีใครหรอกนะ ไม่มีใครหรอกก็มีนี่แหละมาให้กำลังใจตลอด นะ เห็นยามยากนี่แหละไม่มีอะไรหรอกนะ ยามทุกข์ยากเราก็เห็นกันหน้าเห็นตากัน น้ำใจของคนเราเราจะเห็นก็ตอนนี้แหละครับนะตอนนี้แหละครับ ครับแบตมันเหลือน้อยแล้วครับมันจะริบหรี่เต็มทีแล้วครับ คงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เอาวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากนะครับ น้องแอร์ด้วยนะครับคุณเมย์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับไม่ทิ้งกันนะครับอย่าทิ้งกันนะครับเราไปกันเรื่อยๆก่อนนะไปกันเรื่อยๆ ให้ถึงฝั่งก่อนนะตอนนี้มัน ยังครึ่งๆกลางๆอยู่ครับคุณเมย์นะมันยังครึ่งๆกลางๆอยู่ โอเคนะครับสวัสดีครับผมลงก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนนะครับ FC ที่อยู่ข้างบนด้วยนะครับ